สวัสดีครับพลจาก Thanya Auto นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะครับทำคลิปให้ เปรียบเทียบการชาร์จนะครับระหว่าง Supercharge นะครับกับอีกอันนึงเราจะไปเปรียบเทียบการชาร์จกับปตท.ทั้งเรื่องของระยะเวลาในการชาร์จ แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการชาร์จ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูณตอนนี้เรามาดูกันก่อน ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับรถผมเหลืออยู่ที่ 10% เดี๋ยวเราจะเทียบให้เท่ากันเลยนะครับกับตอนที่ไปชาร์จปตท.แล้วก็เรามาชาร์จกันเลย เนี่ยนะครับก็ในเรื่องของการชาร์จ นะครับเริ่มที่ 80% เริ่มที่ 10% นะครับผมจะตั้งชาร์จเอาไว้ ที่ 80 มันสามารถปรับตั้งกันได้แบบนี้เลยนะครับณตอนนี้ การชาร์จของ Supercharge นะครับอยู่ที่ 10.10 สตางค์นะครับในเรื่องของการชาร์จต่อ 1 กิโลวัตต์ฮาวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าหลังจากชาร์จเสร็จ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ เวลานะครับตอนนี้ขึ้นมาแล้วบอกมาแล้วนะครับ35 นาทีในการชาร์จ 80% มาครับเดี๋ยวหลังจากที่ชาร์จเสร็จเดี๋ยวเรารอนะ 35% แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าใช้เวลา 35 จริงๆไหมแล้ว ค่าใช้จ่ายนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราหลังจากชาร์จเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ
1 hour later.
มาครับหลังจากที่เราชาร์จเต็มแล้วนะครับแอปก็จะเด้งเตือน ขึ้นมาที่หน้าจอมือถือ นะครับว่า เราตั้งชาร์จไว้เรียบร้อยแล้ว 80% ก็ถ้าเกินจาก 5 นาทีหลังจากที่แอปเตือนนะครับเขาจะคิดค่าจอดเพิ่มด้วยนะครับเพราะว่าคุณไม่มาขยับรถออกนะครับดังนั้นจะเป็นการจอดแช่เพราะงั้นเทสลาเขาก็จะปรับมีการปรับนะครับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นถ้าเกิดเราไม่เอารถออกนะครับภายใน 5 นาที เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่ชาร์จแล้วราคาเท่าไหร่ นะครับ มา ในส่วนของการชาร์จเราผูกบัตรเครดิตเอาไว้แล้วนะครับกับในส่วนของตัวแอป นะครับ ก็ 80% เรียบร้อยนะครับ ตามที่เราตั้งเอาไว้แล้วก็มาดูในส่วนของตัวข้อมูลนะครับ เรียบร้อยครับมาแล้วหลังจากที่เราดึงออกเขาจะบอกเราเลยวันนี้นะครับที่เราชาร์จวันที่ 10นะครับ ชาร์จขึ้นมาอยู่ที่555 บาทนะครับ แล้วก็สามารถดูบิล ดูตัววัตต์นะครับ55 กิโลวัตต์ฮาวที่เราชาร์จไปอย่างที่บอกว่า Supercharge คิดอยู่ที่ 10.10 นะครับ ก็ยอดเงินออกมานะครับ ขึ้นมาเลยทันที แล้วก็เดี๋ยวจะมีบิลตามหลังมานะครับ บิลก็จะเป็นตัวนี้ จะมีใบแจ้งหนี้ ขึ้นมาให้ด้วยแบบนี้เลย เดี๋ยวของวันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตนิดนึงนะครับอันนี้รอบที่แล้วที่ผมชาร์จไป300กว่าบาท นะครับอย่างที่บอกเราชาร์จให้ดูนะครับใน 80% นะครับจากแบตเตอรี่ที่มีอยู่ตอนมาอยู่ที่ 10% นะครับเราตั้งชาร์จไว้ที่ 80% อยู่ที่550วิ่งได้อยู่ประมาณ400กว่าโลนะครับคุณลองคำนวณว่าคุ้มไม่คุ้มถ้าเทียบกับรถน้ำมันสำหรับ Supercharge แต่ถ้าเป็นปตท.เดี๋ยวเราไปดูกับที่ชาร์จปตท.นะครับว่า7บาท มันจะถูกลงไปอีก แล้วถ้าเกิดคุณชาร์จจากไฟบ้านก็จะถูกลงไปอีกไฟบ้านอยู่ประมาณ3บาท4บาทนะครับขึ้นอยู่กับมิเตอร์ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง โอเคก็สำหรับ Supercharge วันนี้ก็จบคลิปนะครับ 80% อยู่ที่555 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมกับปตท.อีกทีหนึ่งครับ
The next day.
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปตทแล้วถูกไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าครับผมอันนี้คือกำลังรอชาร์จเนาะพี่เนาะ
ใช่ก็รอมี คนก่อนหน้าของเรา2คัน
อ่าครับ
ที่เขาชาร์จอยู่
อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็เราสามารถที่จะกดจองมาได้นะครับ
อ่าครับพี่
ตัวนี้ครับดูข้อมูลการจองเนี่ย อันนี้ผมจองมาแล้ว วันที่18ตุลา
อ่าครับ
นะครับก็เวลา นะครับ อันนี้ที่ผมจองมา
อ๋ออ่าครับ
ก็อยู่ประมาณบ่าย 2:57
อ่าครับ อ่าครับ
ครับผมอันเนี้ยคิวเราแล้ว
อ่าครับอ๋อคือเวลาเราจะชาร์จรถไฟฟ้าเนี่ยคือเราต้องจองก่อนนะพี่
เรามาถึง ถ้าเป็นพวกปตท.พวกนี้เราสามารถจองได้ พวกนี้ครับเราก็จองเวลามาแล้วก็เสียค่าจองด้วยนะ20
อ๋อ อ่าครับผม
บาท
อ๋อเสียค่าจองด้วย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
เสียค่าจองด้วย
อ่าครับผม
เพราะงั้นบางทีเราไม่ได้จองแล้วเรามาเราเห็นว่ามันว่างอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วเราจะชาร์จอ่ะบางทีก็ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
ใช่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมมาผมก็จะมาก่อนเวลาก็
อ่าฮะ
ผมมาก่อนประมาณ15 นาทีอ่ะก็ต้องมาจอดรอ
อ่าครับ เราก็ต้องมาจอดรอ
ใช่
โอเคโอเคอันนี้ความรู้ใหม่เลยนะ
ใช่ก็อาจจะไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะ
อ่าครับ อ่าครับ อันนี้อยากรู้ว่าพี่ปกติชาร์จปตทนี้มันมีให้เลือกไหมพี่ว่าเอ้ยจะเอากี่กิโลวัตต์อะไรเงี้ยพี่
มีครับมี
อ่าฮะ
ก็สามารถไอ้นี่ได้ครับ
คือเราก็ต้องไปเลือกดูถูกไหมพี่
ใช่
ว่าที่ไหนชาร์จได้กี่กิโลวัตต์อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับมันจะมีให้เลือกครับว่าจะเป็น AC หรือ DC
อ่าครับ
แล้วก็ DC ก็จะมีในแต่สถานีก็จะไม่เท่ากันมี 120กิโลวัตต์หรือว่า160กิโลวัตต์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าครับผมครับผม
อย่างตรงเนี้ยที่เรากำลังจะชาร์จอยู่มันอยู่ที่ประมาณ120กิโลวัตต์
อ่าฮะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปลองชาร์จกันดูเพื่อน
แล้วก็ราคาไม่เท่ากันด้วยนะ
ราคาไม่เท่ากันด้วย
ใช่ในนี้จะขึ้นบอกเลยครับเนี่ยอ่ะผมให้ดูในแอปก่อน อ่ะอย่างพวกเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์
อ่าครับพี่
นะครับตัวเนี้ยว่างอยู่ก็คือที่เราจองมา
อ่าฮะ
ที่เรารอชาร์จลองกดเข้าไปดู นะครับมันจะบอกเลยครับ120กิโลวัตต์
อือฮึ
ราคาอยู่ที่7.50 บาท
อ๋อครับผมครับผม
เห็นไหมที่ 120แล้วก็ถ้าเราไปดูสถานีอื่นนะครับ นะโอเค ถ้าไปดูสถานีอื่นพวกนี้จะเป็น AC
อ่าครับพี่ต่างกันยังไงเอ่ย
เรากดเข้าไปดู AC ก็จะอยู่ที่อยู่ประมาณ7กิโลวัตต์
อ่าฮะ
พวกนี้จะเป็นในนี้อันนี้9บาท
อ๋อ
นะครับ มันจะบอกอยู่เนี่ยครับพวกนี้
อ่าครับพี่ครับพี่
อันนี้จะเป็น2ไทป์
อ่าครับผม
นะโอเค
โอเค
ก็สามารถเลือกเข้าไปดูได้ครับพวกเนี้ย
อ่าครับผม
เนี่ยว่าแต่ละไทป์เนี่ยพวกนี้ว่างอยู่
อ่าครับพี่
นะครับพวกเนี้ยสูงสุด7กิโลวัตต์ก็อยู่ที่ 9บาท
อ่าครับผม อ่าครับผม
อันนี้22กิโลวัตต์
อ่าครับ
นะครับ
อันนี้ความรู้ใหม่เลยนะ <laughs> ทุกคน
โอเคอันนี้ของเราที่เราจองมา
อ่าฮะ
ครับก็เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้เป็น DC
อ่าครับผม
120กิโลวัตต์
อ่าครับผม
อยู่ที่7 บาท
ตอนนี้แบตเหลือ9%นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ 9% ครับ
9%อ่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะชาร์จไปที่ จากของเดิมที่เราชาร์จครั้งที่แล้วที่
อ่าครับพี่
เชสลาที่ซูเปอร์ชาร์จ
อ่าฮะ
ตัวนั้นอยู่ที่12อยู่ที่ 10.10 บาทนะครับ250กิโลวัตต์
อ่าครับพี่ อ่าครับ
ครั้งที่แล้วเราชาร์จไปประมาณ40นาที
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรามาดูกันนี้
อ่ะ
แอปนะครับแล้วก็กดเข้าที่สแกนเพื่อที่จะชาร์จนะ แล้วก็ กดสแกนแล้วก็เริ่ม นะครับเอาสายชาร์จ โอ้ บอกก่อนว่าสายอ่ะของปตท.อ่ะสายใหญ่หนักเพราะงั้นหนักมาก นะครับ สายหนักผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงมาชาร์จอาจจะหนักนิดนึงนะครับถ้าเป็น Supercharge ถ้าผมเทียบกันนะ Supercharge ของเทสลาเบากว่านะครับน้ำหนักเบากว่าใช้งานง่ายกว่าอันนี้น้ำหนักค่อนข้างเยอะ โอเค หลังจากนั้นก็เริ่มชาร์จ โอเคกำลังเชื่อมต่อนะครับเรียบร้อย ชาร์จแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเรากลับไปดูในแอปของ Tesla นะครับ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูว่า ในแอป Tesla จะคำนวณให้เราไหม เริ่มจาก 9% นะครับ ตอนนี้ เวลา นะครับ เนี่ยผมชาร์จไว้ที่ 80% นะเท่ากับครั้งที่แล้วของ Tesla นะแล้วก็ โอเคก็พร้อมการใช้พร้อมการชาร์จแล้ว ในนี้ระบุอยู่ที่ 55% นะครับ ขยับขึ้นไปแล้วชั่วโมง10นาทีแล้วเดี๋ยวรอแอปเขาคำนวณก่อนครั้งที่แล้วเราชาร์จกับ Supercharge ไปที่40นาที
อันนี้ก็จะช้ากว่าหน่อยพี่
ใช่อันนี้ช้ากว่าครับเพราะมันอยู่ที่120กิโลวัตต์
อ่าครับผม
ครับผม
ดูแล้วน่าจะประมาณชั่วโมง10เนาะ
ชั่วโมง10นาทีที่แอปเขาคำนวณมาให้
ประมาณชั่วโมง10 อ่าครับผม
อันนี้เป็นแอปของเทสลานะ
อ่าฮะ
ที่เขาคำนวณขึ้นมาแล้ว 4% แล้ว
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองดูว่าหลังจากที่เราชาร์จ 80% แล้วใช้เวลาจริงๆเท่าไหร่แล้ว เงินนะครับที่เราชาร์จไปอยู่ที่เท่าไหร่
โอเค
ครับผมเดี๋ยวเรามารอดูครับ
ครับผม โอเค
1 hour later.
หลังจากที่เราชาร์จกันนะครับกับปตท.ก็เกิดอีกหนึ่งปัญหา น่าจะเป็นปัญหาที่เราอาจจะไม่รู้นะครับเพราะเราเพิ่งจะมาชาร์จครั้งแรกเราจองล็อกเวลามานะครับบ่าย 3บ่าย 2 ครึ่งถึงบ่าย 3นะครับกว่าๆก็ ดูในระบบหลังจากที่เราชาร์จไปสักพักหนึ่งอยู่ๆระบบก็ตัดนะครับแอปมันตัดเลย เราก็ดูว่าอ้าวมันยังไม่ครบ 80% ที่เราตั้งไว้แต่ทำไมแอปมันตัดนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัดการชาร์จเรียบร้อยก็เราชาร์จมานะครับยอดทั้งหมดนะครับ123 บาท เปอร์เซ็นต์ที่เราชาร์จนะครับเรามาดูจาก 9% เราชาร์จได้ 36% มันตัดการชาร์จ เราก็งงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นพอมาดูในแอปจะชาร์จใหม่อีกครั้งหนึ่งมันขึ้นเตือนนะครับขึ้นเตือนเราว่า เนื่องจากมีคน จองนะครับเวลาต่อจากเรา
อ่าครับ
มันก็เลยตัดการชาร์จเพื่อให้ ลูกค้าท่านต่อไปที่เขาจองเวลาต่อจากเรา
อ่าครับ
ชาร์จเพราะงั้นเขาตัดเลยตัดเราออก
อ่าครับ
เพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่เราไม่รู้
อ่าครับ
นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราจะจองชาร์จถ้าอย่างเทสลาอาจจะใช้เวลาที่นานกว่า ใช้ชั่วโมงกว่าในการชาร์จถ้าเกิดเราชาร์จ
อ่าครับ
80% นะ
เราก็ต้องจองเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหมพี่
เราต้องชาร์จ2ช่วงเวลา
อ๋อ
เราต้องจองเวลามาเป็น2ช่วง
อ่าครับ
เพื่อให้มันชาร์จต่อเนื่อง
อ่าครับ
อันนี้เราไม่รู้มันก็เลยตัดเพื่อให้ลูกค้าคนต่อไปแต่ถ้าไม่มีคนจองต่อเราเขาก็จะชาร์จต่อเนื่องให้เรา
อ่าครับ
auto
อ่าครับ
แต่นี่เนื่องจากมีคนชาร์จต่อ นะครับพอจองคิวมาก็เลยโดนตัดออกนะครับเดี๋ยวเราต้องขยับรถออกให้เขาแล้ว
อ่าครับ อ่าครับโอเค
นะครับก็ เราปิดกับปตท.ไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อ
โอเค โอเคครับผม
โอเคครับ
The next day.
ครับผมมาหลังจากที่เราลองชาร์จแล้วนะครับทั้ง Supercharge นะครับของ Tesla แล้วก็ในส่วนของปตท.นะครับก็คือ EV Station นะครับแล้วก็มีที่เราไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ก็ไปลองชาร์จดูนะครับอย่างของ Elec นะครับอันนั้นเราไปลองชาร์จที่เขาใหญ่นะครับก็สรุปนะครับทั้งหมดที่ผมเคยลองชาร์จมาทั้งหมด 3-4 นะครับเจ้า 4 แบรนด์นะครับที่เราไปชาร์จมาก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเป็นแบบนี้ละกันนะครับก็คือในส่วนของตัว Tesla นะครับ Supercharge ก็ใช้ในเรื่องของการชาร์จนะครับอันนี้ลองดูจะมีในส่วนของตัวประวัติให้ ตัวนี้ นะครับก็เขาจะขึ้นในประวัติของแอปของ Tesla เลย ก็จะมีในส่วนของตัว ใบแจ้งหนี้ให้ด้วยนะครับอันนี้ที่เราชาร์จกันนะครับเมื่อวันที่10ก็จะอยู่ที่55กิโลวัตต์นะครับ ตกกิโลละ10บาท 10.10 นะครับ 10.10 บาทก็อยู่ที่550บาทนะครับอันนี้เป็นใบแจ้งหนี้ นะครับที่ตัดบัตรเครดิตเลยตัวนี้ ก็จะตัดมาให้เราเลยนะครับรวมแวตแล้ว ก็จะใช้เวลาในการชาร์จนะครับของ Supercharge ตั้งแต่ 10% นะครับตั้งชาร์จที่ 80% ใช้เวลาในการชาร์จก็คืออยู่ที่40นาที นะครับอันนี้ของ Supercharge ก็จะค่อนข้างไวแต่ราคาอาจจะสูงกว่าของปตท.นะครับปตท.ที่เราไปชาร์จกันนะครับอันนี้ ครั้งแล้วก็เราเพิ่งไปเคยชาร์จครั้งแรกนะก็เปิดแอปเปิดอะไรก็ค่อนข้างยากอยู่นิดนึงนะครับในเรื่องของการกรอกข้อมูลกรอกรายละเอียดแต่จริงๆแล้วของ Elec เองก็กรอกข้อมูลเยอะแต่ปตท.เยอะกว่านะครับปตท.ก็จะต้องมีการจองนะครับเข้าไปในแอปนะครับหลังจากลงข้อมูลเสร็จเราต้องจองข้อมูลจองเวลาในการชาร์จนะครับเลือกสถานีเลือกหัวชาร์จก็ต้องมีการเลือกเข้าไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะวิ่งไปชาร์จจริงก็มันจะเลือกเป็นช่วงเวลานะครับว่าเราจะเข้าไปช่วงเวลาไหน ใช้เวลา มันจะให้ล็อกได้ทีละ27นาที นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราอยากชาร์จเป็นชั่วโมงเราต้องล็อกช่วงเวลาขึ้นมาทั้งหมด3ช่วง3ช่วงเวลามีค่าล็อกด้วย20บาท นะครับถ้าเราล็อกแล้วไม่ไปก็หักไปเลย20บาทนะครับ กดล็อกแล้วกดเลือกยืนยันหักเลย20นะครับก่อนที่จะไปชาร์จ อันนี้ของปตท.แล้วก็ตกกิโลละ 7.5 บาทนะครับใช้เวลาในการชาร์จ10นาทีถึง80นาทีก็อยู่ที่1ชั่วโมง10นาทีนะครับในแอปที่ขึ้นแต่ถ้าชาร์จจริงผมว่าช่วงปลายๆมันจะเริ่มช้าลงก่อนที่จะใกล้80มันก็จะทำให้เวลาชาร์จขึ้นนานขึ้นไปเกินอีกชั่วโมง10นาทีผมว่าเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบชั่วโมงครึ่งอะถ้าเกิดชาร์จ 80% นะครับกับตู้ปตท.ก็จะมีให้เลือกหลายหลายหัวนะครับหลายตู้มีตั้งแต่120มี160พวกนี้นะครับก็ในเรื่องของกระแสไฟก็สามารถเลือกได้ถ้า160ก็น่าจะเร็วขึ้น ตัวนี้ที่ผมไปลองชาร์จอยู่ที่ตรง3ย่านนะครับมันอยู่ที่ประมาณ120กิโลวัตต์ ก็อยู่ชั่วโมง10นาทีนะครับตามข้อมูลที่ขึ้นแต่พอเราชาร์จจริงๆเราไม่รู้เรากดชาร์จไปเรากดจองไปแค่ ช่วงเวลาเดียว นะครับ พอถึง27นาทีปุ๊บมันตัดเลยเพราะว่ามีคนมาจองต่อคิวเรา มันตัดคิวแล้วตัดเราออกเลยเท่ากับเราชาร์จไปได้แค่20กว่าเปอร์เซ็นต์ตัดออกเลยเด้งออกเลยเตือนแอปเตือนขึ้นมาว่า การชาร์จนะครับหยุดการชาร์จเราก็มาดูว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นพอเข้ามาดูโอเคมีคนจองต่อเราแล้วก็มีรถมาต่อแล้วนะครับทำให้เราเลยต้องรีบปลดออกนะครับเพื่อให้ลูกค้าท่านต่อไปเขามาชาร์จต่อเพราะงั้นมันชาร์จได้อยู่ประมาณแค่20กว่าเปอร์เซ็นต์เองโดนตัดออกไปแล้วก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทนะครับ อันนี้สำหรับปตท.ก็จะใช้เวลาที่นานหน่อยนะครับแล้วก็ พอผมไปเลือกปั๊มตรงสามย่านมิตรทาวน์พื้นที่เขาค่อนข้างน้อยนะครับเพราะงั้นน้ำมันเองรถน้ำมันที่มาเติมก็ค่อนข้างเยอะนะครับในสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ช่องจอดของรถไฟฟ้าที่ชาร์จมีทั้งหมด2ช่อง นะครับมันก็เลยจะดูวุ่นวายไปหมดเลยนะครับตรงนั้นก็ส่วนตัวเลยมองไม่สะดวกถ้าเป็นในเมืองเพราะปั๊มในเมืองส่วนใหญ่พื้นที่จอดมันจะน้อยนะครับถ้าเป็นปั๊มต่างจังหวัดผมมองว่าน่าจะสะดวกกว่า แต่ถ้าเป็น Supercharge ของเทสลา โล่งเลยตามห้างนะครับณตอนนี้แล้วก็ใช้เวลาที่น้อยกว่า กับอีกอันนึงล่าสุดที่เพิ่งไปมาก็คือจะไปเขาใหญ่นะครับไปชาร์จของ Elec นะครับ Elec ก็เร็วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลของทาง Elec ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ ไม่ต้องตัดบัตรเครดิตอันนี้ผมใช้สแกนจ่ายเลย ตัวนี้นะครับก็ ใช้ชาร์จถึง 100% เลยนะครับจาก20กว่าเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาในการชาร์จอยู่ที่1ชั่วโมง อันนี้จะเป็นที่มิดวินเทอร์นะครับเขาใหญ่ ตัวนี้ อยู่ที่442บาทก็เท่ากับปตท.ก็คือ7.50 บาท ตัวนี้ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งผมมองว่าเร็วกว่าปตท.อีก นะครับตัวนี้ของ Elec เร็วนะครับผมชาร์จถึง 100% ด้วยนะครับถ้าใช้เทสลาอยู่จะรู้อยู่ว่าเราชาร์จถึง 80% ถ้าเกิน 80 ขึ้นไปในเรื่องของกระแสไฟที่อัดเข้ามันจะช้าลง นะครับเพราะงั้นตั้งแต่ 90 ขึ้นไปมันจะช้าเพราะงั้นตัวนี้ทำได้ค่อนข้างโอเคนะผมว่าน้อยช้ากว่า Supercharge ของเทสลานิดเดียวไม่เยอะเพราะถ้าเกิดผมเคยชาร์จ 100% เลยก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Supercharge ของเทสลาเพราะงั้น Elec นี้ก็เร็ว นะครับเร็วพอๆกับ Supercharge เลย แล้วก็ถูกกว่า นะครับอยู่ที่ 7.50 บาทแต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนหลัง4ทุ่มนะครับก็ค่าไฟก็ถูกลงก็จะเหลืออยู่ประมาณ 5.50 บาท ประมาณนี้เพราะงั้นสรุปง่ายๆนะครับในส่วนของตัวการชาร์จก็ถ้าเทสลาก็จะได้เรื่องของความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของการชาร์จก็อาจจะแพงกว่านะครับค่าไฟแล้วก็ใช้เวลา ชาร์จค่อนข้างน้อยแล้วก็สะดวกสบายกว่านะครับในเรื่องของพื้นที่ใช้จ่ายอะไรใช้สอยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสายไฟของ ตัวหัวชาร์จนะครับแล้วก็สายไฟของตัว Supercharge ของเทสลาเขาสายเขาค่อนข้างน้ำหนักเบากว่า มีสายที่เล็กกว่าและน้ำหนักเบากว่าแต่ถ้าปตท.หรือ Elec พวกนี้สายจะใหญ่และหนักนะครับต้องใช้2มือ มือเดียวอาจจะหนักหน่อยหนักเกินสำหรับผู้ชายนะผู้หญิงนี่ยากเลย ต้อง2มือแน่นอนในส่วนตัวน้ำหนักสาย อ่ะโอเค แล้วก็ในส่วนของตัวไฟบ้าน ถ้าเกิดคุณมีบ้านและมีที่ชาร์จ มี wall charge นะครับ พวกนั้นคุณก็จะถูก พวกนั้นเป็นไฟบ้าน คุณก็อาจจะเหลือประมาณ 3 บาทกว่า 4 บาทนะครับ ตาม TOU ของแต่ละบ้านเลยว่าคุณจะเป็น 1 เฟส 2 เฟส 3 เฟส นะครับอันนี้ก็สรุปให้ง่ายๆนะครับในส่วนของการใช้เทสลาแล้วก็เท่าที่ลองใช้ในส่วนของตัวต่างจังหวัดนะครับ วิ่งไปต่างจังหวัดก็มี สถานีชาร์จเยอะมากบอกก่อนนะครับ แล้วก็ที่เที่ยวแหล่งท่องเที่ยวตามโรงแรมก็ตามนะครับ ต่างๆก็ส่วนใหญ่จะมีที่ชาร์จนะครับรองรับให้กับรถที่เป็นรถไฟฟ้าแล้ว เพราะงั้นผมมองว่าสะดวกสบายอยู่ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ลองดูผ่านแอปดูนะครับ ในส่วนของตัวปตทหรือ e-lex หรืออะไรพวกนี้นะครับ สถานีมีชาร์จทั่วไปเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะงั้นค่อนข้างสะดวกสบายแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งคลิปเราจะรีวิวก็คือในเดือนหน้านะครับ เราจะไปเชียงใหม่ เราจะเอาเจ้าเทสลาไปเชียงใหม่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราจะแวะเติมสถานีไหนบ้างและเติมกี่ครั้ง และใช้ค่าใช้จ่ายไปกลับเท่าไหร่ สำหรับรอบนี้ผมไปเขาใหญ่นะครับ ใช้ค่าใช้จ่ายไปอยู่ที่ 440 บาท ในเรื่องของการชาร์จไปกลับนะครับ จริงๆกลับมาแล้วยังเหลืออีก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ชาร์จไปเต็ม เราชาร์จกลับมาแค่ 400 กว่าบาท การไปเขาใหญ่ครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาดูรอบหน้านะครับว่าถ้าเราไปเชียงใหม่เราจะใช้ยอดทั้งหมดเท่าไหร่ อันนี้ก็ขอสรุปคร่าวๆนะครับ ในเรื่องของการชาร์จรถ ไม่ว่าจะเป็น Supercharge นะครับ แล้วก็ปตท อีเล็กอะไรต่างๆนะครับ ก็ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับรถเทสลานะครับในเรื่องของการชาร์จ ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ